โอเคครับ ก็หลังจากที่หายไปนานเนาะก็วันนี้จะ พามาดูนะว่าการโกงกันในการสั่งซื้อพวกหน่วยความจำชั่วคราวเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็คือ Flash Drive นั่นเอง Flash Drive เนี่ยผม จะสั่งมาลง Windows ใหม่นะเพราะว่าโน้ตบุ๊กที่เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยมัน มีปัญหาเนาะเกิดการ แบตหมดเนาะระหว่างที่มันกำลังเขียนไฟล์ ซึ่งผมก็ลืมเสียบสายชาร์จให้มัน มันก็เลยWindows เสียนะครับ ก็เลยต้องมาอัพ Windows ให้มันใหม่ แต่ว่า คือผมเนี่ยไม่มี Flash Drive ก็เลยต้องไปสั่งซื้อเองมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย Flash Drive เนี่ย ในตลาดเนี่ยผมเห็นว่ามันราคาค่อนข้างถูกก็เลย สั่งมาดู และอันนี้คือ <laughs> สั่งมาทั้งหมด 3 ชิ้น ซึ่งไอ้3ชิ้นเนี้ย ใช้ไม่ได้นะ อันเนี้ยเสียหมดเลย อันนี้คือตัวแรกที่ผมสั่งมาก็คือ 16 กิก ใช้ได้ประมาณน่าจะประมาณ 5 เมกะไบต์มั้ง ส่วนอันนี้ 128 กิก อันนี้ก็เสีย <laughs> ใช้ได้จริงๆประมาณ 100 เมกมั้งนะ เนี่ย อันเนี้ย16 16 แต่ใช้ได้ประมาณ 10 กว่าเมกแล้วกัน อ่ะ ตีเป็น10 กว่าเมก ส่วนอันนี้ 256 ผมซื้อมา 300 บาท อันนี้ใช้ได้ 200 เมก <laughs> โถเอ้ยอันนี้ก็เสียไป 3 ตัวใช่ปะทีเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบว่าซื้อ Flash Drive เนี่ยไม่น่าได้แล้วน่าโดนโกงเหมือนเดิม ก็เลยสั่งเป็นนี่ อันนี้เป็นตัวแปลงจาก ตัว SD card ก็คือตัวนี้ มาเป็น พอร์ต USB นะครับ เอ้ย อันนี้เป็น พอร์ตมือถือเนาะนี่นี่นี่อันนี้เป็น USB ผมสั่งมาเท่าไหร่นะ อันนี้ 64 กิก เออ เสียบได้จริงประมาณ <laughs> 50 เมกมั้ง เออ โอ้โห สภาพซื้อมา ใช้ไม่ได้สักตัวนะ อ่ะ วันนี้ก็คือของเพิ่งมาถึงเลยเมื่อกี้ เพิ่งกลับจาก โรงเรียนนะ ก็เลยมาเปิดเลยแล้วกันนะ มาดูกันว่าอันนี้จะใช้ได้ไหม ผมจะเช็คโดยใช้โปรแกรม H อะไรสักอย่างหนึ่งอะ นี่นะ SanDisk Ultra USB 3.0 Flash Drive 3.0 ก็คือจะเป็นถ้าเกิดจะไม่ผิด เป็นพอร์ตสีฟ้าปะ น่าจะใช่นะ ถ้าเกิดเป็นพอร์ตสีขาวหรือพอร์ตสีดำมันจะความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับ ประมาณหลัก 10 ถึง 30 เมกะไบต์เนาะ ว่ามันเล็กจังเลยเนี่ย มันใช่ปะเนี่ย โอ้ มันใช่แน่นะ นี่อันนี้ผมว่าดูน่าเชื่อถือนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะเขามีนี่บอกเลย เป็นป้ายนี่บอกเลยนะ เนี่ย มีที่ผลิตชัดเจนนะ Made in Malaysia โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ Made in China น่าจะแบบน่าเชื่อถืออยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองดู นี่นะพอร์ตเขา แต่ว่ามันเป็นสีดำนะ มันเป็น USB 3.0 ใช่ปะเนี่ยเขาบอก USB 3.0 แต่ว่าอันนี้เป็นพอร์ตดำ ซึ่งปกติพอร์ตดำมันไม่น่าได้ถึง 3 จุดปะ ปกติต้องเป็นพอร์ตฟ้านะ เดี๋ยวลองดู จะใช้เป็นอันนี้นะครับ H2 test W นะ โอเค ปรับเป็น Eng Target ของเราน่าจะเป็น Drive F นะครับ USB Drive ผมจะเช็คสัก อ่ะ เอาแบบว่าไม่หวังเลยแล้วกัน เอาสัก10 กิกแล้วกัน 10 กิกคือ 10,000 ป่ะ 10,240 เมกะไบต์ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับ 10 กิก โอเค เอาเลย จัดไป 10 กิก ขอตึงๆ ขอโหด เห็นปะอันนี้คือความเร็วที่น้องทำได้นะ ที่ 18 เมกะไบต์นะครับ ก็คือก็ปกตินะ ปกติของพอร์ตดำนะครับ เป็นความเร็วปกติของพอร์ตดำ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอ่านได้หรือเปล่านะ ปกติมันเขียนได้อยู่แล้วแหละ เขียนได้ถึง 10 กิกเลย ของไอ้พวกเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ย เขียนได้ถึง 10 กิก แต่ว่าตอนที่มันอ่านมาเนี่ย มันเช็คได้ประมาณ100 เมกก็บอกแล้วว่าที่เหลือมันหาไม่เจอนะ มันเช็คไม่เจอ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็หลังจากที่ได้ทดสอบไปนะครับ ก็ 10 กิก ใช้ได้นะ โอ้โห ของดีจัด แสดงว่าอันนี้ของแท้นะ ซื้อมา 300 ก็ของอะไรเนี่ย SanDisk น่าจะใช่ SanDisk ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลง Windows ดูนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ